สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เจอกันตอนเช้าค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้เนาะ ก็สิ้นเดือนพอดีนะคะ ลมแรงมากค่ะ เจอคันนี้ได้นะคะ ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็เป็นญาติพี่น้องกับทาง อู่หลานกำนันสุดเองนะคะ คันนี้เป็น HINOMEGA JO7E หัวแคปนะคะ5สูบ common rail เนาะ รุ่นที่ขายดีมากเลยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณเนาะไปยัง ลูกค้านะคะ เป็นทั้งญาติพี่น้องแล้วก็เป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้ง FC นะคะของอู่หลานกำนันสุดเลยก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเชื่อใจมาออกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้ รับรถไปแล้วนะคะ ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะรวยๆเฮงๆค่ะ ขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะคะ โอ้ลมแรงมากเลย กลองนี้สั่นเลยนะคะ สไตล์การตกแต่งนะคะ เรียบๆเลย ราคาสบายกระเป๋านะคะ รุ่นนี้เนาะถ้าไม่เน้นแต่งนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 890,000 บาทนะคะ ถ้าตามสเต็ปคันนี้นะคะ อันนี้สเปคอู่เลยนะคะ ความยาวกระบะ3เมตร50 60นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งจองเลย แล้วก็ตัวชุดกระบอกดำนะคะ4 ตันทั่วไปค่ะ ชุดแต่งก็สเต็ปอู่นะคะ ราวไฟหลังคานะคะปาตาเน่เนาะ8ดวงตุ๊กตาฝั่งละ1ตัวนะคะ ชุดขากระจกนะคะ ขาเดิมแล้วชุบเลสให้นะคะ แล้วก็นาซาใส่พอประมาณ แกมเลสกันชนเลสนะคะ กระทะล้อค่ะเป็นกระทะใหม่นะคะ ขัดพ่นสีเก็บให้ลูกค้านะคะ เป็นยางใหม่6เส้นนะคะ ยาง825ขอบ16นะคะ แต่ไม่มี ชุบไม่มี ตัวฝาครอบล้อนะคะ สีค่ะ สีน้ำเงินแก้วเนาะหรือบางท่านนะคะ เรียกว่าสีน้ำเงินมุกเนาะสีนี้ขายดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ลูกค้าสั่งจองไว้อีกหลายคันเหมือนกันค่ะ แล้วก็ช่วงเมื่อกี้เนาะFC จะเห็นว่าสีนี้ออกเยอะมากเลยนะคะ สีนี้สวยนะคะ พอเสร็จแล้วเนาะตัดกับชุดเลสนะคะ สีจริงนี่คือจะไม่เข้มนะคะ จะไม่มืดเนาะ สีกำลังสวยเลยเฉดนี้คือแบบกำลังพอดีนะคะ ไม่เข้มไปแล้วก็ไม่อ่อนไป สีนี้คือสวยนานสดนานแน่นอน บันไดข้างนะคะ บันไดข้างนี่คือเราใส่ให้นะคะ เป็นหัวแคปเนาะ แหนบเสริมให้ไปเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานทุกคันเลย แบตเตอรี่นะคะ ใหม่ทั้งสองลูก การเดินท่อนะคะ ตัว S ค่ะ 4 นิ้วปลายไทเทนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง2ลูกค่ะแบนตัดรองคัสซี่เราใช้ตัวหนานะคะ ลูกค้ากันเคลื่อนเนาะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะเราทำให้ไปเลย นี่เลยค่ะล้างแล้วนะคะแต่ว่าพอดีลมแรงมากเลยเนาะฝุ่นก็เลยจับนะคะ ก่อนออกเราก็จะล้างเก็บรายละเอียดทำความสะอาดนะคะให้ลูกค้าไปทุกจุดเนาะ หัวอัดจาระบีนะคะทุกจุดใส่ให้ไปเลย คันนี้ก็อัดจาระบีให้ไปพร้อมนะคะลูกค้าพร้อมก็ไปเช็ครายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะก็ลงงานได้เลย ชุดกระบอกเป็นสีแดงนะคะ
มันค่อยดีมันระบายจากปกติมันลงรางเนาะระบายของขึ้น
หูช้างคู่ค่ะ ตัวพื้นกระบะนะคะของเราใช้4 มิลค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ ลายตัวนี้เป็นลายเพชรค่ะสีสันในการแทงลายก็โดดเด่นนะคะสวยงามสะดุดตาก็สีตัวรถนะคะจะออกโทนแบบสีอาจจะดูเข้มเนาะช่างก็จะเล่นสีนะคะให้ตัดกับลายที่แบบ สีอ่อนเนาะก็จะทำให้สีของตัวรถนี่คือแบบไม่มืดไปนะคะเขาก็จะมีแบบเทคนิคในการแทงสีลายนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอาจจะไม่ชอบแบบสีสันเยอะนะคะอาจจะ ให้มีแค่สีตัวรถสีดำแล้วก็สีขาวหรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์นะคะก็สามารถสั่งได้เลยแต่ถ้าเป็นโทนนี้นะคะก็จะสดใสดูแล้วแบบ สะดุดตานะคะสวยงามมากเลย เรารับประกันได้เลยนะคะคุณภาพงานสีทุกอย่างของเรานะคะก็คืออู่ของเรานี่คือครบจบหมดเลยนะคะ ของเราทำเองหมดเลย ลูกค้าดูได้นะคะขนาดไม่มีแดดเนาะยังสวยนะคะเงาวิงมากเลย ฝาข้าง50นะคะตัวเสา85ของเราก็จะ ใช้ที่แบบเสาสูงนิดนึงนะคะ ทำไมถึง เสาสูงเนาะ ขออภัยนะคะรถเข้าเนาะ เวลาเทกองดินนะคะตามที่ลูกค้าใช้งานเนาะลูกค้าบอกว่าดินจะไม่ขังนะคะอยู่ช่วงท้ายกระบะ แล้วก็กองดินก็คือจะสวยเนาะ ก็ถือว่ามีประโยชน์เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเราก็ปรับเปลี่ยนนะคะไปตามแบบของลูกค้าใช้งานแล้วก็แนะนำนะคะ ตัวล็อกนะคะตัวนี้ของเราก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ ก็จะล็อกที่เสา แล้วก็ล็อกตัวฝาข้างด้วยนะคะนี่เลย ตัวพีล็อกท้ายนะคะ2ชั้นค่ะ มาดูเสานะคะ ตัวเสานะคะ ซับในแล้วก็ซับนอกให้ด้วยนะคะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีกเนาะ นี่เลยนะคะขนาดด้านในเนาะเราก็ยังเชื่อมเต็มนะคะลูกค้า ก็เชื่อมเต็มให้เลย การ์ตูนนะคะ เจ้าเงาะค่ะหาบเงินหาบทองนะคะความหมายดีมากเลย ลูกค้าก็จะชอบสั่งจองกันมาเยอะนะคะหรือลูกค้าอยากได้เป็นชื่อทีมงานหรือจะเป็นการ์ตูนหรือไม่มีการ์ตูนแลบเป็นลายนะคะก็ได้ค่ะหรือมีตัวอย่างมาเราก็ทำให้ได้นะคะ ลายฝาท้ายก็จะเป็นลายสเต็ปอู่เนาะเป็นลายเพชรนะคะตรงกลางก็สีสันก็คือ เล่นเหมือนกันกับตัวเสา สวยงามมากนะคะ เรารับประกันได้เลยความหนานะคะความสดของตัวสีรถนะคะอยู่ได้นานแน่นอน ชุดไฟของเราก็เป็น LED แป้นเลดนะคะ คันนี้ทะเบียนเล่มนะคะออกแล้วค่ะพร้อมเรียบร้อยเลย ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะพร้อมไปโอนได้เลยตลอดตัดไอ้สติกเกอร์ให้เพื่อนได้เด้อ
ตัดไปเลยวะ เจ้าใส่น้ำมันเครื่องอย่าง มันก็มันเหลือต้องไปเปลี่ยนมันเครื่อง บ่ยามมันขาดมาเฮาก็สิได้เติมตัว แล้วพอไปซื้อ
นี่ค่ะกระทะล้อ
โอ้พระท่านได้ขันหรอวะนี่มันบ่เสียตัวนี้ เสียมาขันนี้
โค้ดคัสซีนะคะ FD
13
นี่เลยค่ะ FD นะคะหัวแคปค่ะ เครื่องยนต์นะคะ JO7E 5สูบนะคะลูกค้า คอมมันเร็วเนาะ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดนะคะ ตัวกรองอากาศเนาะเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะยกชุดไปเลย
คือมันซ้ำนั่นบ่บ่แม่นขันไปทางพุ่น
ใต้หัวเก๋งเนาะ
ขันซ้ำนั่นล่ะ
เก็บนะคะสีดำนะคะ ให้เรียบร้อยเลย โอ้ลมแรงมากเลย นี่เลยค่ะ ตัดกับชุดเลสนะคะสวยงามมากเลย กองดักน้ำนะคะ JO7E เราก็จะใส่ให้ไปทุกคันนะคะลูกค้าดูคัสซีได้นะคะ สวยงามนะคะเงาวิ้งทุกคันค่ะน้ำมันเนาะเราก็เติมให้ไปนะคะก่อนที่ลูกค้าจะออกเนาะคันละ 1,000 นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ หน้าดำนะคะตัวนี้เป็นธงชาติอังกฤษนะคะ หรือลูกค้าชอบเป็นสีพื้น สีเดียวนะคะสั่งได้เลยหรือจะเป็นพื้นสีเหลือง หรือจะเป็นตัวการ์ตูนนะคะก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นการ์ตูนก็คืออาจจะ ยากนิดนึงนะคะเพราะมันจะติดกระดูกนะคะลูกค้า ติดกระดูกนะคะ
รับประกันเครื่องเกียร์ 3 เดือน
ตรงเหล็กกล่องเนาะ
จังวันนี้ผมบอกทั้งจัง
ตัวนี้นะคะ
เอาไปนี่
เราก็จะ
เดือนหนึ่ง
โป๊ปิดให้นะคะเราจะไม่ปล่อยให้ไปเลย
เบรกหัวนี่ นั่นแค่เองผมไม่รับประกัน
อันนี้คือเราโป๊ปิดให้นะคะลูกค้า
เครื่องยังครับ
เราเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดเลย
ถ้าออกไปอาทิตย์ 2 อาทิตย์มันหัวแล้วผมไม่เนี่ย
ชุดเบาะนะคะ VIP ได้สีแดงเต็มเบาะ
มาเลยครับผมรับประกัน
ตัวนี้ลูกค้านะคะ
เพราะว่ามูคามูอย่างนี้ผมโมโหลูกค้าไปแทงเลยมาบางคนมาขึ้นรถเลย
เทสรถนะคะเรียบร้อยทางช่างเนาะ
ต้องเข้าใจกันว่า
ช่างก็จะแนะนำวิธีการใช้งานนะคะให้กับลูกค้าให้เข้าใจเนาะเกี่ยวกับรถของตัวเองนะคะหลักๆเบื้องต้นเนาะ
ลมนั้นเลย ไอ้
ก็คือยางร่มเนี่ยคือ
เครื่องเล่น MP3 นะคะติดตั้งให้ไป
80
ใส่ดินรถ
เรียบร้อยค่ะ
อาจจะดินมาแล้วไปอัดลงแสลกครับใส่ดินเหรออัดแสลกก่อนแรงโหลด
นี่เลย
ไม่ยังดอก ไปของไงเขาเนี่ยหน่อยนึง
ไปใส่ไหนไว้เลย
ที่พักเท้านะคะเราก็ใส่ให้ลูกค้าไปเนาะแถมให้ไปเลยนะคะเข้ากันกับชุดเบาะเนาะดูแล้วสวยงามหรูหรามากเลยนะคะ ลูกค้าเอาเลิกก่อนเที่ยงนะคะ เรามาดูโฉมหน้ากันชัดๆค่ะ นี่เลย สเต็ปนี้ขายดีนะคะ สวยงามมากเลย ราคาเบาๆนะคะจับต้องได้สีสเปคกระบะเนาะทุกอย่างนะคะลูกค้าสั่งได้หมดเลยราคาก็คือพร้อมจบเนาะอันนี้ก็คือเรา remap กล่องนะคะให้แล้วค่ะเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลย
ว่าให้ไปนั่งคุณแน่นอน
เอาได้เลยค่ะได้เลยว่าเป็นหยังค่ะเอาได้เลยค่ะว่าเป็นหยัง
ไม่เนี่ย
ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมนะคะตอนนี้ก็ลูกค้าจะ ไหว้นะคะแม่ย่านางรถเนาะ ก็เช็คความพร้อมนะคะ เลิกก่อนเที่ยงนะคะ มาดูได้เลยค่ะสเปคนี้สวยงามมากเลยนะคะ ก็คือสเปคอู่เนาะทั่วไปเลยมาตรฐานเลยนะคะ ราคาแตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าสั่งจองเนาะ ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อผ่านธกส.หรือจะตัดสดนะคะได้หมดเลยเบอร์โทรอู่ของเรานะคะ 086-3297855 ค่ะอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 098-1628084 นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องรุ่นรถค่ะราคาได้เลยนะคะหรือจะสอบถาม การจัดไฟแนนซ์เนาะ ยอดจัดอยู่ที่เท่าไหร่วางดาวประมาณเท่าไหร่นะคะเราก็ยินดีเลยก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะอู่ของเราเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะมีรถเข้ามาเพิ่มทุกอาทิตย์เลยนะคะอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 6-8 คันถึง 10 คันนะคะเยอะมากค่ะ เรียกได้ว่ามาอู่หลานกำนันสุดแล้ว ลูกค้าแบบ ชมรถได้แบบจุใจเลยนะคะเพราะว่ามีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ครบเลย อู่ของเราอยู่ในบ้านแสนสุขนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ถ้ามาไม่ถูกนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้หรือลูกค้าที่อยากแบบอาจจะอยู่ไกลอยากชมรถสวยๆนะคะที่อู่ของเราปล่อยให้ลูกค้าไปแต่ละวันเนาะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะช่องทางการติดต่อเนาะก็จะมีเฟซบุ๊กนะคะของอู่ค่ะอู่ร้านกำนันสุดดาบเจมนะคะก็เข้าไปชมได้นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยหรือจะเป็นทาง YouTube นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ มีรถ มาลงใหม่เนาะหรือว่า ทางอู่ของเราปล่อยรถให้ลูกค้าไปแต่ละคันแต่ละวันเนาะเราก็จะอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะลูกค้าสเต็ปนี้ขายดีมากเลยนะคะไม่เยอะไปเนาะแถมราคาจับต้องได้นะคะราคากันเองทุกคันแม่ค้าบอกเลยนะคะแนะนำให้ลูกค้ามาดูตัวจริงมาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะคะเราลดให้ทุกคันเลย ก็ฝากนะคะผลงานของอู่ร้านกำนันสุดนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะแม่ค้าขอตัวนะคะไปปล่อยรถให้ลูกค้าก่อนนะคะก็ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ